สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูลูกแม่จุกนะครับ ส่วนพ่อเขาก็คือเจ้าเยียขาวนะครับ ลูกชายมหานครนะครับ ชุดนี้มีทั้งหมด 8 ตัวนะครับ แต่ตีกันเละไป 1 ตัวนะครับ เหลือ 7 นะครับ 7 ตัวนี้ถ้าใครสนใจผมพร้อมเปิดแบ่งยกคอกนะครับ ชุดนี้น่าจะมีตัวผู้ประมาณ 3 ตัวนะครับ ชุดนี้ผมเปิดไว้ที่ 2,500 นะครับ ไม่รวมส่งนะครับ นี่ครับ ไก่ 7 ตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะมีแผลนะครับ ที่ตีกันนะครับ ตรงคอหน่อยนะครับ นะครับ ชุดนี้ใครเอาไปคุ้มนะครับ สายแม่เขาก็จะเป็นของพี่ชินบีฟาร์ม หรือ ถ้าใครนึกไม่ออกก็ให้นึกถึงเสี่ยเผือกนะครับ เพราะว่าเป็นสายของเสี่ยเผือกนะครับ นี่ครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ นี่ครับ 7 ตัวนะครับ ในราคา 2,500 ไม่รวมส่งนะครับ นี่ครับ ไก่ทุกตัวสมบูรณ์นะครับ นะครับ ครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากครับ